สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ช่องประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพนำเสนอประวัติ8เซียน ตอนเซียนองค์ที่ 4 มีพระนามว่า เจียงกัวเล้า มีความว่า ครั้งดึกดำบรรพ์หลายหมื่นปี มีค้างคาวเผือกใหญ่ตัวหนึ่ง สูบกินแสงอาทิตย์และแสงจันทร์เป็นอาหารอยู่หลายพันปี มีความสำรวมมัธยัสถ์สงบภาวนาจนได้กลายร่างเป็นคนชรา แต่ผิวพรรณผ่องใสแข็งแรง ได้ทำถ้ำอาศัยอยู่ณกลางเขาตงเตี่ยว แขวงเมืองเฮง